นั่นแสดงว่าเขาก็ดีกับทุกคนแหละ เพราะฉะนั้นอย่าคิดมากไปเลย อย่าคิดอะไรเกินเบอร์ ว่าเขาอ่ะ จะดีกับเราเพียงคนเดียว นั่นคือความพิเศษหรือเปล่า ไม่มีหรอก หยุดเถอะ ห้ามใจตัวเองเถอะ อย่าคิดแบบนั้น ส่วนตัวเขา เขาก็เป็นคนดีจริงๆนะ เขาก็มีน้ำใจกับทุกๆคนนั่นแหละ แต่ว่า รู้สึกว่าเขาจะมีแรงขับเคลื่อนภายในอะไรบางอย่าง เดวิลอะที่รู้สึกกับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกแบบเดียวกับเขา ว่า มันมีอะไรพิเศษมากกว่านั้น แต่ก็พูดไม่ได้ เพราะทั้งคู่ไม่ได้แสดงออกถึงจุดนั้นเลย รู้เพียงแต่ว่า คิดถึง คิดถึงอยู่ไกลๆ แต่จะไม่ทำอะไร Queen of Cups ส่งพลังงานไป ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล King of Cups ก็ส่งพลัง